อ่าอ่า
ถอย
อ่าอ่า
เออ ถอยเยอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้น้องน้ำเพชรจะขึ้นไหมคะ ดูสิคะขึ้นแต่สองขานะคะ ลุ้นลุ้นเหมือนกันนะคะ ว่าน้ำเพชรจะขึ้นไปนอน ไหน ยังกลัวอยู่ <laughs> ยังกลัวอยู่นะคะ น้องน้ำเพชรของเรา เอาเอาเอาขึ้นไม่ได้ เอาเอาได้แล้วนะคะ
ถอยถอยถอย ถอย ถอย
อันนี้วันที่สองของการเล่นน้ำของน้องน้ำเพชรนะคะ
ถอย
อากาศร้อนมากเลยนะคะเนี่ย คุณแม่ควานก็รอลุ้นว่าน้องน้ำเพชรจะขึ้นไปนอนไหมคะ เอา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  ไม่ขึ้นนะคะ ยังกลัวอยู่นะคะ แต่ก็เล่นนะคะ
โอ้
อ่ะนอนนอนเอาเอากะละมังมันเล็กกว่าหรือช้างมันเล็กกว่าคะดิ
เอ๊เอ๊คือน้ำเนี่ยเอาคิดได้หนึ่ง
เอละลาเดี๋ยวก่อนไอ้แก
ถอยถอย เดินลงถอย ถอย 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 ถอย
แม่น้ำหวานนี่ก็มาแย่งน้องน้ำเพชรเล่นนะคะนี่
ถอย ถอยเอา
น้ำจะหมดถังแล้วนะคะนี่น้ำไม่ค่อยไหลด้วยนะคะอ่ะน้ำเพชรอาบคนเดียวเล่นคนเดียวอ่ะน้ำเพชรเล่นคนเดียวอ่ะไม่ต้องให้แม่น้ำหวานเล่นด้วยนะอ่ะลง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 ไปนอนแล้วค่ะอ่ะลง
ถอย ถอยถอย ถอย
ลงอ้าวไหน หนูนี่ไม่ลงเลยนะคะ กลัวนะคะ กลัวกะละมังนะคะดู จะรอลุ้นว่าวันนี้จะขึ้นไป
อ่า
นอนเล่นไหมคะก็ไม่นะคะ
อ่า
ได้แค่สองขาแค่นั้นนะคะ เด็กน้อยยี่สิบห้าวันนี้นะคะเอาเอาเอา กินน้ำเอาเอามุดมุดเอามุดมุด
เอา
พอหรือยังคะพอหรือยังอ่าจะคว่ำจะคว่ำกะละมังให้คุณแม่อ่ะคว่ำ คว่ำ คว่ำอายกยกคว่ำเลย ไหนยกได้ไหมคะ นอนอ่านอนได้แค่สองขานะคะ ขาหลังไม่เอาเข้านะคะ
เนี่ย ถอย ถอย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 ปะปะถอยถอย ถอยปะ ถอย
พอหรือยังน้ำเพชร สบายตัวหรือยัง หายร้อนหรือยัง หายร้อนหรือยังคะ
Rồi anh đoàn rồi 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 lúa mặc tệ cái là thế rồi ừ rồi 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 rồi
อะไรหนูจะวิ่งลงไปอาบแล้วก็วิ่งมาหาแม่ วิ่งลงไปก็วิ่งมาหาแม่นี่อะไรนี่
rồi
ฮะฮะ
rồi rồi
เอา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 มุดมุดมุดน้ำไม่มีนะคะ
rồi
น้ำไม่ค่อยมีนะคะ มุดแล้วนะคะ
không
โอ้คุณแม่น้ำหวานนี่ก็ห่วงลูกจังเลยนะคะนี่ ไม่จะละดาละบอลยังไง ฮะ
Lại đã này.
ได้คุมจวดงอดมาสดอ่ะ
Ừ.
ลงไม่ได้ค่ะน้องน้ำเพชรลงไม่ได้ตัวยาวกว่ากะละมัง ตัวยาวกว่าอ่างอาบน้ำหรือเปล่านะคะเนี่ยมันต้องใช้อ่างใหญ่แล้วนะคะเนี่ย อ่างเล็กน้ำเพชรลงไม่ได้เลยค่ะ ดู ได้แค่ครึ่งตัวนะคะ แข่งเอาบืนแหมกีด เอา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 ไหว้เอาไหว้เอาไหว้ไหว้ พอหรือยังคะ เพชรพอหรือยังโอ้ชอบใหญ่เลยนะคะ วันนี้เมื่อวานกับวันนี้วันนี้เล่นกว่าเมื่อวานอีกนะคะ
Làm cái cái so vớiแมว อืม อืม
อืม
ตัวเนาะ เอาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว จะมาถ่ายอันหมอนาดในเลย ค่ะก่อนจะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะ ในช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ วันนี้มีความสุขกว่าเมื่อวานอีกนะคะ เล่นใหญ่เลยนะคะ ก็ยังไม่กล้าลงทั้งตัวนะคะ ลงได้แค่สองขานะคะ กลัวขึ้นมาไม่ได้ค่ะ เพราะว่าน้องยังเล็กอยู่นะคะ ยังไม่ถึงเดือนนะคะ กลัวจะขึ้นไม่ได้น้องก็เลยไม่กล้าลงนะคะ ก็เอาสองขาลงไปก่อนนะคะ มุดแค่สองขานะคะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ